สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ พบกับ MI Sport กีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอานะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงลิโอเนล เมสซี่ครับ ข่าวของเขาก็สร้างความช็อกให้กับแฟนบอลทั่วโลกครับ กับข่าวการแยกทางกับสโมสรบาร์เซโลนาเมื่อคืนนี้ครับที่ออกมาในช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับ ผมก็เคยทำคลิปของเมสซี่ไปแล้วครับที่เตรียมใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ยอมตัดค่าเหนื่อยของตัวเองลงครึ่งหนึ่งครับเพื่อที่จะได้เซ็นสัญญาต่อกับสโมสรที่ตัวเองรักอย่างบาร์เซโลนานะครับครั้งนั้นหลายคนรวมถึงผมเองก็เชื่อว่าเมสซี่จะยังอยู่กับทีมอย่างแน่นอน เพราะเขายอมลดค่าเหนื่อยตัวเองมาตั้งครึ่งหนึ่งครับ แต่แม้จะลดค่าเหนื่อยลงมาครึ่งหนึ่งแล้ว มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ ผมเท้าความก่อนนะว่าเรื่องนี้มันมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงของโจเซฟบาโตมิวประธานของบาร์เซโลนาคนเก่านะครับที่เข้ามาบริหารตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเขาเข้ามาแล้วก็ก่อความผิดพลาดหลายๆอย่าง โดยเฉพาะการใช้เงินมือเติบ การใช้จ่ายเงินในการซื้อนักเตะที่ค่อนข้างต้องบอกว่าเอาเงินไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับ เกือบ หนึ่งพัน ล้านยูโรครับที่บาโตมิวใช้ไปกับนักเตะหลายต่อหลายคน แต่ผมลอง list ง่ายๆมาเอามาแค่ สาม คนแล้วกัน ชื่อนี้น่าจะดังแล้วกัน ชื่อนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วฟิลิเป้คูตินโญ่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านจากลิเวอร์พูล อองตวนกิสมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านจากแอตเลติโกมาดริด แล้วก็คนสุดท้ายอุสมานเดมเบเล่จากดอร์ทมุนด์นะครับ หนึ่งร้อยห้า ล้าน เอาแค่ สาม คนนี้รวมกันก็ สามร้อยห้าสิบ กว่าล้านยูโรแล้วครับ แต่ผลงานมันกลับไม่คุ้มค่าเอาซะเลยครับ ส่วนนักเตะที่ขายออกไปก็ดูแล้วจะไม่ค่อยคุ้มทุนกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์ตูโรวีดาวหรือว่าอีวานลากิติชคนนี้หมดสัญญาก็ปล่อยฟรีออกไปทำให้สโมสรไม่ค่อยได้เงินกลับมาจุนเจือกลับมาหักลบกบหนี้จากเงินที่ใช้จ่ายไปเลย และนั่นก็ทำให้สโมสรเริ่มมีตัวแดงในเลขบัญชีของตัวเองนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะ โอ้โห สโมสรบาร์เซโลนาเป็นสโมสรที่จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะแพงที่สุดในโลกครับ พวกเขาบริหารงานผิดพลาดมากครับ ตรงนี้ไม่คิดมาก่อนว่าจะต้องมาเจอกับเจ้าโรคโควิดเข้าไปอีกทำให้แฟนบอลไม่สามารถเข้าไปสนามได้ แฟนบอลไม่สามารถเดินทางไปยังช็อปแล้วก็ไปซื้อของที่ระลึก ซึ่งก็เป็นหนทางการหารายได้อีกทางหนึ่งของสโมสรนะครับ เรียกว่าเมื่อทุกสิ้นเดือนมาบาร์เซโลนาจะเห็นบิลค่าใช้จ่ายบิลเก็บหนี้หลายล้านยูโรครับ พอมันทบต้นทบดอกเข้าไปเรื่อยๆ ก็เกินกว่า หนึ่งพัน ล้านยูโรอย่างที่หลายคนทราบแล้วครับ นั่นทำให้พวกเขาประสบปัญหาในการต่อสัญญาของเลโอเนลเมสซี่ครับ ความหวังในการต่อสัญญาของเมสซี่ครับเริ่มมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับเมื่อโจเซฟบาโตมิวและชาวคณะได้ออกไปจากบาร์เซโลนาแล้วก็มีโจนลาบอต้าครับเข้ามาทำหน้าที่บริหารแทน และสิ่งแรกที่เขาพยายามทำก็คือการพยายามต่อสัญญากับเลโอเนลเมสซี่ครับ เรื่องราวก็เป็นไปได้สวยงามนะครับ มีข่าวมาว่าเมสซี่ตอนนี้เริ่มจะใจอ่อนอยากจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปแล้วครับ เรื่องเงินก็คุยกันได้ครับกับลาปอต้าเพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนเก่ากันมาแล้วครับ แต่สุดท้ายก็ยังเป็นเรื่องเงินอยู่ดีครับที่ไม่เข้าใครออกใครครับ ซึ่งครั้งนี้ไม่ได้มีแค่บาร์เซโลนาและก็เมสซี่นะครับแต่มีลาลิก้าเข้ามาเอี่ยวด้วย ลาลิก้ามาออกกฎ Financial Fair Play ครับ ซึ่งคล้ายๆกฎของยูฟ่า ซึ่งหลักๆเลยก็ไม่อยากให้ทีมใช้เงินจนเกินตัวแล้วก็ล้มละลายไป ถ้าพูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือ เมื่อคุณหาเงินมาได้เท่าไหร่คุณก็ใช้เท่านั้นนะครับ พยายามให้ตัวเลขบัญชีในสโมสรเป็นสีเขียวครับ ห้ามให้เป็นสีแดง โดยลาลิก้าเนี่ยมีการกำหนดเพดานเงินที่สโมสรจะสามารถใช้จ่ายสำหรับนักฟุตบอลได้นะครับ พูดกันง่ายๆก็เหมือนกับกฎ salary cap ของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับที่มีการกำหนดเพดานค่าเหนื่อยของนักกีฬาแต่ละคนนะครับ ซึ่งหากทีมของ เอ็น บี เอ เนี่ยจ่ายเงินเกินเพดานนั้นพวกเขาก็ต้องเสียภาษีฟุ่มเฟือยต่อไปครับ แต่ของลาลิก้าทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะหากเขายิ่งจ่ายมากเท่าไหร่ ทีมก็จะยิ่งล้มเหลวมากเท่านั้น ลาลิก้าบอกว่าแต่ละสโมสรสามารถจ่ายเงินค่าเหนื่อยนักฟุตบอลได้มากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพียงแต่รวมแล้วทั้งสโมสรจะต้องไม่เกินกว่าที่กำหนด พูดกันง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนกับปีนี้ครับคิดบัญชีออกมาแล้วทีมคุณได้กำไรมาหนึ่งร้อยบาท คุณก็ต้องใช้เงินหนึ่งร้อยบาทนี้ในการบริหารค่าเหนื่อยนักเตะให้ได้ อาจจะเกินมาหนึ่งร้อยสองบาทหนึ่งร้อยสามบาท เกินนิดเดียวอย่างนี้พอไปคุยกับลาลิก้าได้เป็นกรณีพิเศษนะครับ แต่ตอนนี้ครับเพดานค่าเหนื่อยนักเตะของทีมบาร์เซโลนาเนี่ยมันล้นเกินกว่าจะรับได้แล้วครับขนาดเมสซี่ยอมลดค่าเหนื่อยมาครึ่งนึงแล้วเนี่ยยอดชำระค่าเหนื่อยในแต่ละปีของบาร์เซโลนาก็ยังเกินอยู่ดีครับพวกนักเตะอย่างกิสมันเดมเบเล่กูตินโญ่อย่างเงี้ยครับพวกนี้เป็นนักเตะที่มีภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละปีมากเหลือเกินนะครับเอาแล้วแฟนบอลอาจจะถามว่าเอารู้ว่าพวกนี้มันได้ค่าเหนื่อยเยอะทำไมไม่ยอมปล่อยออกจากสโมสรผมว่าบาร์เซโลนาก็อยากปล่อยนะครับแต่จะมีใครกล้ามาซื้อครับนักเตะที่มีค่าเหนื่อยแพงมหาศาลขนาดนี้นะครับบาร์เซโลนาอาจจะโอเคค่าเหนื่อยค่าตัวเนี่ยอาจจะลดราคาลดแลกแจกแถมจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับแต่สุดท้ายตัวนักเตะเองก็คงไม่อยากยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาใช่ไหมครับอยู่กับบาร์เซโลนาได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างพวกเขาก็ยังได้เงินเต็มคงมีน้อยคนครับที่จะยอมย้ายทีมแล้วก็ลดค่าเหนื่อยของตัวเองมาถ้าเกิดไม่ทำด้วยใจจริงๆไม่งั้นดีลของอองตวนกรีซมันในการกลับบ้านเก่าสู่อ้อมกอดของแอตเลติโกมาดริดคงจะง่ายกว่านี้แล้วครับเพราะว่าค่าเหนื่อยของกรีซมันที่บาร์เซโลนานั้นมันไกลไปเกินกว่าที่แอตเลติโกมาดริดจะให้ได้นี่จึงเป็นเหตุผลสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของทีมเจ้าบุญทุ่มครับเอาง่ายๆก็คือการบริหารความเสี่ยงแบบผิดๆนะครับเจ้าบุญทุ่มกับเมสซี่ครับผมเชื่อว่าพวกเขาตกลงกันได้แล้วแหละแต่ก็เหมือนข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้ครับที่บอกว่าจะเซ็นห้าปีเล่นให้กับบาร์เซโลนาอีกสองปีแล้วก็ไปเป็นทูตสโมสรอีกสามปีเล่นในเมเจอร์ลีกของสหรัฐจบแบบเป็นตำนานหล่อๆให้กับทีมยักษ์ใหญ่ในแคว้นคาตาลันแต่เมื่อมีฝ่ายที่สามมาอย่างลาลิก้าเข้ามาอีกครับฝ่ายนี้ก็ไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนปลนแต่อย่างใดครับเพราะถ้ายอมบาร์เซโลนาในเคสเมสซี่ครับเดี๋ยวก็มีทีมอื่นมาทำตามอีกครับกฎมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป แต่ลาลิก้าคิดอีกมุมนึงนะครับเขาต้องยอมเสียสตาร์เบอร์หนึ่งของลีกไปเหมือนกันเพราะทุกคนแน่นอนว่าดูลาลิก้าก็อยากดูเลโอเนลเมสซี่ครับเพราะเลโอเนลเมสซี่ลงสนามตอนไหนลงสนามเจอทีมอะไรโอ้โหแฟนบอลก็เรียกว่าได้สนุกได้ลุ้นกับเกมการแข่งขันตลอดเวลาทิ้งท้ายกันสักนิดนึงครับกับประสบการณ์ตรงของผมเองครับในการไปบาร์เซโลนาผมมีโอกาสไปบาร์เซโลนามาสองครั้งครับเมื่อปี สองพันสิบแปด และก็ สองพันสิบ สิบเก้า ได้เข้าชมเกมในคัมป์นูทั้งสองครั้งครับ ครั้งแรกดูเกมที่บาร์ซ่าเสมอกับบิลเบาครับ ถ้าจะไม่ผิด สองต่อสอง ส่วนอีกครั้งหนึ่งดูเกมอุ่นเครื่องของบาร์เซโลนาพบกับอาร์เซนอลในยุคที่มีเมซุตโอซิลเป็นคนปั้นเกมอยู่ครับ ต้องบอกว่าผู้คนที่บาร์เซโลนาเทิดทูนเลโอเนลเมสซี่มากครับ ในสนามเวลาเมสซี่จับบอลได้เนี่ยจะรู้สึกว่าแฟนบอลตื่นเต้นทุกครั้งครับ เพราะพวกเขาหรือแม้แต่ผมเองเนี่ยก็ลุ้นว่าเมสซี่จะสร้างปาฏิหาริย์หรือว่าจะสร้างช็อตมหัศจรรย์อะไรในสนามบ้าง ส่วนช็อปในสโมสรนะครับ ร้านขายสินค้าของที่ระลึกเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนบอลนะครับ เสื้อเนี่ยตัวราคาประมาณละ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน นะครับ แต่ว่าแฟนบอลจากชาวเอเชียบ้านเราเนี่ยนะครับ เรียกว่าเหมาเสื้อเมสซี่ไปหลายต่อหลายตัวนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับ เพราะว่าบอลจบทุกครั้งครับ แฟนบอลชาวคาตาลันเนี่ยก็จะไปยืนรอบริเวณอุโมงค์ทางออกของสนามครับ มันจะเป็นอุโมงค์ที่ใช้ที่ให้รถลอดลงไปแล้วก็โผล่อีกทีในในที่จอดรถของคัมป์นูเลย ซึ่งตรงนี้ครับอุโมงค์นี้จะมีเฉพาะรถของนักฟุตบอลที่เข้าไปได้เท่านั้นครับ ดังนั้นทำให้ในตอนขากลับในตอนที่ฟุตบอลเตะเสร็จแล้วเนี่ยแฟนบอลทุกคนรวมถึงผมด้วยก็เป็นยืนรอครับ หวังว่าสักครั้งจะได้เห็นเมสซี่แบบใกล้ๆ สุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอดยืนไปครึ่งชั่วโมงครับ เห็นแค่เซโจบุสเกตคนเดียวครับที่ขับรถออดี้ออกมา ส่วนเมสซี่เราก็ไม่รู้ว่ากลับบ้านทางไหนนะครับ และสุดท้ายเมื่อพูดคุยกับชาวกาตาลันเรื่องฟุตบอลนะครับทุกบทสนทนาจะต้องมีชื่อของเลโอเนลเมสซี่อยู่ในบทสนทนานั้นเสมอครับ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว บาร์เซโลนาจะไม่มีเมสซี่อีกต่อไป แต่ทีมก็ต้องเดินหน้าต่อไปครับ เพราะบาร์เซโลนาก็เสริมทัพมาทั้งกุนอาเกโรแล้วก็เมมฟิสเดอปายดูแล้วอาจจะเอามาทดแทนเมสซี่ไม่ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นการถ่ายเลือดใหม่ของสโมสรเจ้าบุญทุ่มแห่งแคว้นคาตาลันส่วนเมสซี่หนทางต่อไปหลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่น่าจะมีโอกาสคว้าตัวเลโอเนลเมสซี่ไปร่วมทัพครับจากข่าวลือตามเว็บไซต์แล้วก็ตามผู้สื่อข่าวคนดังใน Twitter หลายต่อหลายคนครับแต่เราก็ต้องติดตามต่อไปครับเส้นทางต่อไปของเมสซี่จะไปในทางไหนแฟนบอลก็ต้องรอลุ้นกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ